เฟยเฟยเรามาเล่นเกมตามหาเฮียกันดีกว่า ดูซิตอนนี้เฮียอยู่ไหน ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นห้าแล้วนะครับ ตึกนี้มีทั้งหมดหกชั้น
เจ็ดไม่ใช่หรอ
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นห้าเพราะว่าเราคาดว่าชั้นห้าน่าจะมีของที่ฟงอยากได้
แยกกันหาเงี้ยโฟง
นะไปตามหาเฮียฟงดีกว่า
แยกกันหาเงี้ย
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งเดินเดินเดิน
แยกกันหาเงี้ยโฟง
ไม่เอาแยกไม่ได้เดี๋ยวหากันไม่เจอ ช่วยกันช่วยกันไม่แยกกัน
ให้หาเจอก่อนชนะ ใช่ไหม
ฮะ
ให้หาเจอก่อน
ไปหาเจอก่อนเหรอ
ไม่ใครหาเจอก่อน
โอเคใครหาเฮียฟงเจอก่อนชนะ ตอนนี้เหมือนเขาวงกตเลย เหมือนอยู่ในเขาวงกตเลย มาตามหาเฮียฟงในตึกของเล่นนี่มันก็ช่าง ไม่วิ่งไม่วิ่งนะ เดี๋ยวชน
ใครเห็นก่อนนุก
ป๊าป๊าเจอแล้ว ป๊าป๊าเจอแล้ว ป๊าป๊าชนะหรือเปล่าเนี่ย
ให้เห็นก่อนป๋า
จ๊ะเอ๋เจอแล้ว
อันนี้ตกกล่องละร้อยกว่าบาท
โอเค นี่เราตามหาเฮียเหมือน ตามหาคนในเขาวงกตเลยนะเนี่ย
ตรงกด นี่ เอากล่องนี้ไปต่อ ห้าร้อยกัน จริงๆมันเจอได้แต่ตรงนั้นแล้วแค่ไปเดินตรงแค่ไม่อยากเดินวนมานี่ ไม่อยากเดินไกล
<coughs> โอเค mission complete แล้ว เดี๋ยวเราหา mission ใหม่ๆทำดีกว่าเนาะ
เฟยชนะเฟย